เมนูลาบนะครับให้เราเอา ตับ มาลวนให้พอสุกนะฮะ ตามด้วยหมูสับนะครับ เครื่องปรุงลาบนะครับก็มี ต้นหอมผักชีซอยนะฮะ มีผักชีใบเลื่อยนะครับมีมะนาวนะมีข้าวคั่วมีพริก มีผงชูรสแล้วก็น้ำปลาครับผม ข้าวคั่วนะครับ ตามด้วยพริกผง ตามชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยต้นหอมผักชีผักชีใบเลื่อยนะฮะ แล้วก็ ปรุงรสด้วยนะครับผงชูรส นะครับเมนูอาหารอีสานถ้าไม่มีผงชูรสมันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ไม่เข้าแก๊ปนะฮะ น้ำปลานะครับ แต่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติก่อนนะตามด้วยมะนาวนะ มะนาวนะครับ เล็กน้อย พอลาบ นะจะไม่เปรี้ยวไม่ออกเปรี้ยวมากนะครับ เพียงแค่นี้เราก็ได้ลาบสุดแสนอร่อย นะ ไว้รับประทานแล้ว เดี๋ยวไปชมกันในจานนะครับ ครับนี่ก็เป็นลาบสูตรครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูทำไม่ยากนะฮะ คลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ ดอท คอม ไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ